ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้ก็พบกับ ครูวิทยานะครับซึ่งมาในส่วนของเนื้อหานะครับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเหมือนเดิมนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้นะครับ มีการแพร่ระบาดของตัวโคโรนาไวรัสนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะครับก็จะอัดคลิปสอนนักเรียนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาในส่วนของเนื้อหาเรื่องนะครับ ระบบในร่างกายของมนุษย์นะครับซึ่ง ในวันนี้ก็จะมาในส่วนของระบบหายใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า ในการที่จะ ประกอบเป็นร่างกายของมนุษย์นั้นนะครับในร่างกายของเราเนี่ย มันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ในตอนม.1 นะครับนักเรียนเคยได้เรียนมาแล้วว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะเรียกมันว่า เซลล์ใช่ไหมครับเซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับเมื่อเซลล์หลายๆเซลล์เนี่ย รวมตัวกันนะครับก็ จะก่อเกิดเป็นตัวนี้ครับเรียกว่าเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อ และเมื่อเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เดียวกันนะครับหรือว่าสอดคล้องกันนะครับมาอยู่รวมกันนะครับเราก็จะเรียกมันว่า อวัยวะนะครับ อวัยวะนะครับหรือออร์แกนนะครับและ เมื่ออวัยวะตรงนี้นะครับมาทำงานนะครับร่วมกับอวัยวะที่ ทำหน้าที่คล้ายๆกันเราก็จะเรียกมันว่าระบบอวัยวะนะครับ ระบบอวัยวะและเมื่อระบบอวัยวะหลายๆระบบนะครับรวมกันนะครับเช่นระบบหายใจนะครับระบบหมุนเวียนเลือดระบบย่อยอาหารนะครับตรงนี้เนี่ย เมื่อมารวมตัวกันนะครับก็จะก่อเกิดเป็นตัว ร่างกายของเรานั่นเองนะครับนั่นหมายความว่า เมื่อเรา ดูที่ร่างกายของเรานะครับเริ่มต้นจากเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อเนี่ย ก็จะก่อเกิดเป็นอวัยวะนะครับและถ้าอวัยวะเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะครับก็จะก่อเป็นตัว ระบบอวัยวะและ เมื่อมีหลายๆระบบอวัยวะก็จะรวมเป็นตัวร่างกายของเรานั่นเองนะครับซึ่ง เนี่ยครับเป็นตัวอย่างนะครับของระบบอวัยวะที่ ประกอบขึ้นนะครับเป็นร่างกายของเรานะครับในภาพแรกทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นระบบ เกี่ยวกับโครงกระดูกนะครับภายในร่างกายโครงสร้างแข็งนะครับภายในร่างกาย อันที่2เนี่ยก็จะดูนะครับบริเวณนะครับอวัยวะก็จะเป็นปอดนะครับเป็นหลักซึ่งแน่นอนนะครับถ้ามีปอดก็จะเป็นระบบหายใจนะครับ ส่วนในภาพที่3ก็จะเป็นนะครับมัดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับในร่างกายของคนเรานะครับ ภาพต่อมานะครับเด่นๆเลยนะครับมีหัวใจอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นเลือดนะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นระบบไหลเวียนเลือดนะครับส่วนภาพต่อมานะครับก็จะเป็นระบบย่อยอาหารนะครับและภาพสุดท้ายก็จะเป็นระบบ ประสาทนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก่อเกิดรวมกันแล้วเกิดขึ้นเป็นร่างกายของเรานะครับ ในวันนี้จะมาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับหรือว่าระบบหายใจนะครับ นะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับมีการแพร่ระบาดนะครับวันนี้ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยเราจะต้องรู้จักนะครับในการดูแลตัวเองให้ดีนะครับรู้จักในการรักษาระบบทางเดินของเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้มารวมก่อนนะครับว่าความสำคัญของระบบทางเดินหายใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ระบบทางเดินหายใจของเรานะครับความสำคัญเลยนะครับข้อแรกก็คือ มันจะนำแก๊สออกซิเจนนะครับ นำแก๊สออกซิเจนจากภายนอกร่างกายจากอากาศภายนอกร่างกาย เข้าภายในร่างกาย เพื่อที่จะขนส่งไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย เซลล์ก็เหมือนตัวเรานั่นแหละเซลล์มันใช้แก๊สออกซิเจนในการทำงานต่างๆนะครับและเมื่อทำการเสร็จก็ก่อเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับและเนี่ย แก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปสุดท้ายแล้วมันส่งไปที่เซลล์นะครับแล้วก็ เซลล์เมื่อทำงานออกมาแล้วก็จะปล่อยเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเราก็นำออกสู่นอกร่างกายนะครับเป็นข้อ2นะครับนำแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์ เพื่อที่จะกำจัดออกภายนอกร่างกายของเรานะครับแล้วก็ข้อ3นะครับในข้อนี้เนี่ยครูได้เขียนมาซ้ำนะครับให้นักเรียนเนี่ยเอาออกได้เลยนะครับ ก็จะมีด้วยกัน2ข้อนะครับความสำคัญของระบบทางเดินหายใจนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเกี่ยวกับอวัยวะในระบบทางเดินหายใจนะครับอย่างที่บอกว่า ระบบอวัยวะเนี่ยก่อเกิดมาจากอวัยวะหลายๆอวัยวะเนี่ยมาทำงานร่วมกันมาทำในสิ่งเดียวกันหรือพูดง่ายๆว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนั่นเองนะครับซึ่ง ส่วนแรกนะครับของระบบทางเดินหายใจนะครับก็คือจมูกนะครับ จมูกเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของระบบทางเดินหายใจเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับอากาศภายนอก เป็นทางผ่านนะครับจากอากาศภายนอกเนี่ยในการที่จะนำ อากาศหรือว่าแก๊สเนี่ยเข้าสู่ร่างกายและเป็นทางผ่านของอากาศ ในการ พาอากาศออกจากร่างกายนะครับออกไปภายนอกเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ตัวจมูกของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน2ช่องนะครับซึ่งภายในก็จะเป็นโพรงจมูกนะครับมีขนนะครับซึ่งคอยทำหน้าที่ไว้คอยดักจับนะครับพวกฝุ่นละอองต่างๆนะครับ มีเยื่อเมือกจมูกนะครับขี้มูกของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะคอยดักจับนะครับสิ่งสกปรก เช่นเดียวกันนะครับพวกฝุ่นพวกควันต่างๆนะครับซึ่ง ในส่วนต่อมานะครับเมื่อเรามองมาที่ภาพนะครับ จากจมูกนะครับลงมาที่บริเวณตรงนี้นะครับบริเวณใต้ลำคอตรงนี้นะครับก็จะเรียกมันว่าคอหอยนะครับซึ่งคอหอยจะมีความสำคัญก็คือมันจะอยู่บริเวณที่ จุดเชื่อมระหว่าง หลอดลมนะครับกับหลอดอาหารซึ่งบริเวณคอหอยเนี่ยจะยาวอยู่ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะมี จุดสำคัญเป็นจุดเชื่อมระหว่างหลอดลมกับหลอดอาหารซึ่งหากนักเรียนเคยกินอาหารไปแล้วพูดคุยไปนะครับแล้วเกิดการสำลักนะครับซึ่งการสำลักก็จะเกิดขึ้นบริเวณคอหอยนั่นเองนะครับบริเวณคอหอยมันจะมี กล่องเสียงอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งก็จะมีตัว ฝาปิดกล่องเสียงซึ่งฝาปิดกล่องเสียงจะทำหน้าที่ในการเปิดและปิด ถ้าเราพูดเนี่ยกล่องเสียงจะเปิด ถ้าหยุดพูดเนี่ยกล่องเสียงจะปิด ถ้าเรากลืนอาหารเนี่ยฝากล่องเสียงเนี่ยจะปิดนะครับซึ่งหากเธอกลืนพร้อมกันกับการพูดคุยเนี่ย อาหารลงมาฝากล่องเสียงมันเปิดนะครับอาหารแทนที่จะลงไปตามหลอดอาหารเนี่ยมันเลี้ยวเข้ามาในกล่องเสียงนี่เราก็จะเกิดการสำลักนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนต่อมานะครับก็จะเรียกว่าท่อลมนะครับบริเวณท่อลมเนี่ยจะประกอบด้วยนะครับกระดูกอ่อนนะครับเรียงตัวกันนะครับเนี่ยครับเป็น วงเป็นวงเนี่ยครับเป็นกระดูกอ่อนเรียงตัวต่อกันนะครับซึ่งพอมาปลายสุดนะครับของท่อลมเนี่ยมันจะแยกออกเป็น2ทาง นะครับบริเวณ2ทางนี้เราจะเรียกมันว่าแขนงขั้วปอดนะครับแขนงขั้วปอดแยกไปยังปอดซ้ายแล้วก็ปอดขวานะครับ จากท่อลมนะครับมาที่แขนงขั้วปอดนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปยังนะครับปอดของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ข้างด้วยกันนะครับซึ่งมีความสำคัญนะครับในเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โดยปกตินั้นนะครับปอดของคนเราทั้งสองข้างเนี่ยจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับโดยข้างขวานะครับข้างขวาจากภาพเนี่ยข้างขวาก็คือข้างนี้โอเคไหมครับข้างขวาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าข้างซ้ายนะครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าข้างซ้ายนะครับตรงปอดของเรานะครับมันก็จะมีลักษณะที่คล้ายฟองน้ำนะครับมีเยื่อหุ้มนะครับซึ่งภายในก็จะมีตัว หลอดลมฝอยนะครับต่อจากแขนงขั้วปอดมาก็จะเป็นตัวหลอดลมฝอยที่มีขนาดเล็กลงนะครับเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับมีปริมาณจำนวนมากนะครับซึ่งตัว หลอดลมฝอยเนี่ยครูเขียนผิดนะครับครูเขียนผิด หลอดลมฝอยนะครับเขียนแก้ใหม่นะครับอาจจะมีขนาดที่เล็กลงมาจากแขนงขั้วปอดนะครับจนไปถึงเล็กมากๆนะครับซึ่งความสำคัญของหลอดลมฝอยตรงนี้นะครับบริเวณปลายสุดของหลอดลมฝอยเนี่ยมันก็จะมีตัวถุงลมนะครับถุงลมซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับในการเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับและอวัยวะต่อมาที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับก็จะมีตัวกระดูกซี่โครงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าอกของเรานะครับที่จะ ครอบตัวหน้าอกไว้นะครับซึ่งหน้าที่ของมันก็จะทำหน้าที่ในการป้องกันนะครับ ในการได้รับการกระทบกระเทือนจากแรงภายนอกนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับกล้ามเนื้อกระบังลมนะครับกล้ามเนื้อตัวนี้จะมีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจก็คือว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่คอยยืดนะครับแล้วก็หด ตามจังหวะในการหายใจนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่จะคอยเพิ่มแล้วก็ลดปริมาตรของทรวงอกของเรานะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงในกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ <coughs> สำหรับในภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพให้นักเรียนได้เห็นถึงตัว ถุงลมนะครับที่อยู่บริเวณหลอดลมฝอยนะครับปลายสุดของหลอดลมฝอยก็จะมีถุงลมนะครับซึ่งรอบๆถุงลมก็จะมีหลอดเลือดฝอยนะครับ นี่ครับหลอดเลือดฝอยมีทั้งหลอดเลือดที่เป็นสีแดงนะครับหมายความว่าเป็นหลอดเลือดที่ บรรจุเลือดที่เป็นเลือดดีนะครับมีออกซิเจนเยอะนะครับแล้วก็ หลอดเลือดที่เป็นสีน้ำเงินนะครับก็เป็นหลอดเลือดที่บรรจุเลือดที่เสียนะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับตรงบริเวณนี้ก็จะ มีหลอดเลือดฝอยเนี่ยมาหุ้มบริเวณ ถุงลมปอดเนี่ยในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับซึ่งในบริเวณนี้ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับกลไกนะครับในการหายใจนะครับหน้านี้เนี่ยถือว่าเป็น keyword หลักนะครับในเรื่องของระบบทางเดินหายใจกันเลยทีเดียวนะครับ เลื่อนตัวครูมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ เป็น keyword หลักหรือว่าหัวใจหลักนะครับในเรื่องของระบบทางเดินหายใจกันเลยนะครับซึ่ง กระบวนการนะครับแบ่งออกเป็นการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับในส่วนแรกเราจะมาดูเกี่ยวกับการหายใจเข้านะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเราหายใจเข้านะครับหายใจเข้าให้เรียนลองนึกภาพหายใจเข้าลมเข้าไปนะครับลมเข้าไปนั่นหมายความว่าปริมาตรในช่วงอกเนี่ยจะต้องเป็นครับ จะต้องเพิ่มมากขึ้นเมื่อปริมาตรเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้อย่างไรมันเพิ่มขึ้นได้จากการที่กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ยหดตัวลงมาโอเคไหมครับกล้ามเนื้อกระบังลมมาหดตัวลงมา2นะครับกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงเนี่ยยกตัวสูงขึ้นกระดูกซี่โครงยกสูงกระบังลมยกต่ำนั่นหมายความว่าปริมาตรในทรวงอกมันก็จะเพิ่มขึ้นนี่เรียกว่าการหายใจเข้านะครับ ส่วนการหายใจออกนะครับการหายใจออกเป็นการลดนะครับปริมาตรของทรวงอก ปริมาตรในทรวงอกเนี่ยก็จะลดลง พอลดลงปั๊บเกิดอะไรขึ้น ลดลงได้อย่างไรนะครับมันลดลงได้จากการที่กล้ามเนื้อกระบังลมเนี่ย ยกสูงขึ้น กล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงก็จะหดลงมามันเป็นเหมือนการบีบนั่นเองเรียนบีบให้อากาศเนี่ยออก นะครับนี่คือกระบวนการหายใจออกนะครับกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวทำให้กระบังลมเนี่ยยกสูงขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงคลายตัวทำให้กระดูกซี่โครง เลื่อนต่ำลง ทั้งกระบังลมทั้งซี่โครงเลื่อนลงมาเจอกันนะครับทำให้ปริมาตรในทรวงอกเนี่ยลดน้อยลงกระบวนการนี้เราเรียกว่าการหายใจออกนะครับ มาเปรียบเทียบกันอีกครั้งนะครับสรุปอีกครั้งนะครับหายใจเข้านะครับกล้ามเนื้อกระบังลมจะลดต่ำลงนะครับกระดูกซี่โครงยกสูงขึ้นนะครับปริมาตรในทรวงอกจะเพิ่มมากขึ้นส่วนการหายใจออกนะครับกล้ามเนื้อกระบังลมจะยกสูงขึ้นกล้ามเนื้อกระดูกซี่โครงเนี่ยกระดูกซี่โครงจะลดต่ำลงทำให้ปริมาตรในทรวงอกเนี่ยลดลงนะครับ นะครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับปริมาณของ แก๊สนะครับที่ จากระบบทางเดินหายใจนะครับโดยจะมีแผนภูมิอยู่ด้วยกันสองฝั่งนะครับในฝั่งทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น แผนภูมิของการหายใจเข้านะครับทางด้านขวาก็จะเป็นการหายใจออกนะครับโดยที่สีในแผนภูมินะครับสีเหลืองคือแก๊สไนโตรเจนนะครับสีม่วงก็คือแก๊สออกซิเจนนะครับสีฟ้าก็คือแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะครับและสีแดงก็คือพวกฝุ่นละอองนะครับแล้วก็ไอน้ำนะครับแล้วก็แก๊สอื่นๆนะครับโดยที่ ในแผนภาพนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับระหว่างการหายใจเข้าแล้วก็การหายใจออกนะครับว่า ในการหายใจเข้าและหายใจออกเนี่ยมันมีปริมาณของแก๊สใดบ้างที่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าลดลงนะครับซึ่ง จากการสังเกตเนี่ยเราพบว่านะครับขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออกเนี่ยมีความแตกต่างก็คือว่า ขณะที่เราหายใจออกนะครับจะมีปริมาณของแก๊สออกซิเจนเนี่ยนะครับลดน้อยลงแต่จะมีปริมาณของ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็พวกไอน้ำเนี่ยมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่ากระบวนการหายใจของมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นการนำเอาแก๊สออกซิเจนเนี่ยเข้าไปใช้นะครับแล้วก็ ส่งผ่านเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เกิดจากการทำงานของร่างกายเนี่ย ออกมาสู่เป็นลมหายใจออกนะครับแล้วก็มีพวกไอน้ำต่างๆเนี่ยออกมาด้วยนะครับ และในส่วนนี้นะครับจะเป็นกระบวนการนะครับแลกเปลี่ยนแก๊สซึ่งกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับในระบบทางเดินหายใจเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ด้วยกัน2บริเวณนะครับโดยบริเวณแรกก็จะเป็นบริเวณถุงลมในปอดนะครับกับหลอดเลือดฝอยนะครับส่วนบริเวณที่2ก็จะเป็นระหว่างหลอดเลือดฝอยนะครับกับเซลล์นะครับซึ่ง ตรงข้อ1นะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สตรงที่ปอดของเรานั่นเองนะครับที่ จากปอดนะครับมี หลอดลมฝอยนะครับก็จะมีตัวถุงลมนะครับอยู่บริเวณปลายของหลอดลมฝอยนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีหลอดเลือดฝอยนะครับจำนวนมากนะครับที่มา ล้อมรอบตัวถุงลมอยู่นะครับซึ่ง เริ่มต้นจากการที่ เลือดที่เสียนะครับเลือดที่เสียคือเลือดที่มีปริมาณของแก๊สออกซิเจนต่ำแต่มีปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะครับส่วนเลือดที่ดีก็จะเป็นเลือดที่มีปริมาณของแก๊สออกซิเจนสูงนะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำนะครับเริ่มต้นจากเลือดที่เสียนะครับที่มาจาก หัวใจห้องล่างขวานะครับก็จะผ่านเข้ามาตามหลอดเลือดฝอยนะครับเมื่อผ่านมาที่ถุงลมนะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเกิดการแพร่นะครับจาก หลอดเลือดฝอยเข้าสู่ถุงลมปอดนะครับส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจะเกิดการแพร่เช่นเดียวกันนะครับจากภายใน ถุงลมปอดเข้าสู่หลอดเลือดฝอยนะครับและเมื่อมันเกิดเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นนะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกแพร่นะครับออกมาสู่ถุงลมปอดทั้งหมดนะครับแล้วก็แก๊ส ออกซิเจนได้รับการแพร่เข้าไปใน หลอดเลือดฝอยนะครับไปเกาะอยู่บนฮีโมโกลบินนะครับในเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับบริเวณนี้ก็จะ เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับเลือดที่เสียก็จะกลับกลายไปเป็นเลือดที่ดีนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปยังหัวใจห้องบนซ้ายนะครับแล้วก็ไปห้องล่างซ้ายแล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เมื่อไปที่ยังส่วนต่างๆของร่างกายแล้วนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับเลือดแดงซึ่งทำหน้าที่บรรจุเอาแก๊สออกซิเจนไปนะครับก็จะ ผ่านไปยังบริเวณเซลล์ที่ต้องการออกซิเจนนะครับ ตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเกิดการแพร่นะครับจากเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับจากเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆนะครับและเช่นเดียวกันนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเกิดการแพร่จากเซลล์เข้ามาที่เซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็จะ ลำเลียงนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลือดเสียนะครับก็จะลำเลียงกลับสู่หัวใจห้องบนขวานะครับแล้วก็ไปล่างขวาแล้วก็ไปที่ปอดก็เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเกิดขึ้น เกิดหมุนวนไปแบบนี้ครับจะเห็นว่า ระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันจะ ใกล้ชิดกับระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลระบบหายใจนะครับของมนุษย์ของเรานะครับโดยเริ่มต้นอันแรกนะครับการรักษาดูแลระบบหายใจก็ต้องงดสูบบุหรี่นะครับเพราะบุหรี่นี่มันมีสารนิโคตินนะครับซึ่งจะเข้าไปทำลายตัวถุงลมปอดนะครับทำให้ เกิดเป็นโรคนะครับถุงลมโป่งพองได้นะครับ และในข้อที่2ก็จะเป็นการดูแลนะครับร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับเพื่อไม่ให้เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับ ข้อ3ก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัดหรือว่ามีมลพิษนะครับข้อ4ก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อ5หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ผู้ป่วยทางเดินหายใจนะครับและ หากว่าในบางกรณีที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่เป็นมลพิษหรือว่าการเข้าใกล้ผู้ป่วยนะครับหรือเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ป่วยนะครับเราก็จะสามารถป้องกันได้โดยการใส่ หน้ากากต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีออกมาหลายรูปแบบนะครับโดยรูปแบบแรกที่จะยกมาให้ดูก็คือ หน้ากาก N95 นะครับ หน้ากาก N95 นี้สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับที่เรียกว่าฝุ่น PM 2.5 ที่พบมากเหมือนกันนะครับในประเทศไทยของเรานะครับทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งเหล่านี้นี่เป็นมลพิษนะครับแล้วก็สามารถป้องกันตัว เชื้อไวรัสนะครับที่มีขนาดเล็กได้นะครับถึง 95% นะครับก็เป็นหน้ากากที่ทางแพทย์เขาจะใช้กันในโรงพยาบาลนะครับ หน้ากากต่อไปเป็นหน้ากาก FFP1 นะครับซึ่งหน้ากากตัวนี้ก็จะ คล้ายนะครับกับ N95 นะครับแต่ต่างกันที่ตัวรูปร่างนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานการผลิตของฝั่งยุโรปนะครับตัวนี้ก็จะสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ อันต่อมานะครับหน้ากากซูเปอร์ 3D นะครับหน้ากากนี้ก็จะมีรูปทรงที่แนบชิดกับใบหน้าเช่นเดียวกันนะครับมีตัวฟิลเตอร์กรองที่มีขนาดเล็กนะครับสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็ป้องกันตัว เชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้ากากต่อไปจะเป็นหน้ากากอนามัยทางด้านการแพทย์นะครับหน้ากากนี้จะมีฟิลเตอร์นะครับเป็นตัวกรองนะครับซึ่ง จะ ป้องกันตัวแบคทีเรียได้เชื้อโรคได้เชื้อไวรัสได้นะครับป้องกันตัวโควิด -19 ได้นะครับแต่ ไม่สามารถป้องกันตัวฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ ต่อไปก็เป็นหน้ากากคาร์บอนนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มคุณสมบัตินะครับจากหน้ากากทางการแพทย์มาก็มันสามารถที่จะป้องกันพวกกลิ่นต่างๆแล้วก็พวกสารเคมีได้นะครับ หน้ากากต่อไปก็จะเป็นหน้ากากผ้านะครับหน้ากากผ้าเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับให้ป้องกันได้เยอะๆป้องกันเชื้อไวรัสได้เนี่ยก็ต้องมีขนาดที่เล็กนะครับเล็กกว่า 5 ไมครอนนะครับสำหรับตัวเส้นใยของมันนะครับซึ่ง ตัวหน้ากากผ้าเนี่ยสามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้นะครับแต่ไม่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ และหน้ากากสุดท้ายก็จะเป็นหน้ากากฟองน้ำนะครับหน้ากากนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการป้องกันพวกละอองน้ำลายต่างๆนะครับแต่ไม่สามารถ ป้องกันตัว PM 2.5 แล้วก็ตัว เชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นรูปแบบของหน้ากากที่ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับแต่ในท้องตลาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถพบหน้ากากสองประเภทนี้นะครับ หน้ากากอนามัยทางด้านการแพทย์นะครับแล้วก็หน้ากากคาร์บอนที่สามารถป้องกันตัว PM 2.5 ได้นะครับหลักๆในตรงการเลือกหน้ากากเนี่ย ข้อมูลที่ครูให้เนี่ยเป็นแค่ข้อมูลที่เป็นพื้นฐานนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการเลือกซื้อหน้ากากนะครับนักเรียนสามารถดูได้ที่ฉลากของหน้ากากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันสามารถป้องกันตัวเชื้อโรคได้หรือไม่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้หรือไม่นะครับเป็นการศึกษาฉลากให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะซื้อนะครับสำหรับ ในช่วงนี้ก็นักเรียนเนี่ย ดูแลนะครับระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยให้มันแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยอยู่เสมอนะครับออกข้างนอกก็ใส่หน้ากากต่างๆนะครับที่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีตัวใบงานให้นักเรียนทำนะครับ ตัวใบงานนะครับให้นักเรียนเนี่ยเข้าผ่านตัว ลิงก์นะครับด้านล่างคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ หรือจากในกลุ่มไลน์ที่ครูได้ส่งไปให้นะครับเปิดปั๊บก็จะเจอหน้านี้นะครับ ในตอนแรกก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อเข้าไปใส่ชั้นนะครับคลิกกับที่ม.2 ครับใส่ เลขที่นะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับใบความรู้เรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเวลาครูอัดคลิปนี้เสร็จก็จะอัพลง YouTube แล้วก็จะนำคลิป นี้มาแปะบริเวณตรงนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างคลิปที่ให้ดูเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อคำถามนะครับอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็จะเป็น6ข้อนะครับรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีทั้งหมด11ข้อนะครับเมื่อทำแล้วก็ให้กดปุ่มสีเขียวเพื่อส่ง นักเรียนก็จะสามารถดูคะแนนได้ในทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่รับฟังนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกับช่องของครูด้วยนะครับขอบคุณ และสวัสดีครับ